ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามบ่ายนะครับ แดดแรงมากครับยามบ่ายนี้ นะครับ นี่ก็ เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับผมมาแนะนำพี่น้องด้านหน้ารอ นะคุณแม่หลวงตามาถึงถอดหมวกด้วยนะคุณแม่นะ ครับแล้วก็เตรียมยกน้ำ ครับผม เนี่ย คุณแม่อยากได้เป็นน้ำมงคลเนี่ยให้หลวงตาเคาะให้คุณแม่ก็แกะน้ำได้เลยนะ เดี๋ยวค่อยแกะก็ได้ครับผม <laughs> คุณแม่กำลังจะแกะน้ำนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ มาดูพี่น้องเราที่นั่งรอหลวงตานะครับ กับท่านไม่เคาะกระเป๋าสตางค์คุณแม่ ใช่ครับผมท่านไม่เคาะกระเป๋าสตางค์นะ เก็บกระเป๋าสตางค์ไว้นะครับ นี่ก็มาแนะนำพี่น้องด้านหน้านะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ให้รับชมด้านหน้ากันบ้างนะครับเนาะ ครับคุณแม่สวัสดีครับผมคุณแม่เรียกตั้มตั้มแสดงว่าคุณแม่ติดตามเลยเนาะ ครับผมนะบอกแล้วว่าคุณแม่ต้องติดตาม ครับผม สาธุสาธุครับผม ถอดหมวกนะครับผมถอดหมวกเตรียมยกน้ำขึ้นนะครับ เตรียมจับไว้ได้คุณแม่นะจับไว้รวมกันไว้ได้ครับจับรวมกันไว้ได้ นะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับเนาะ เป็นภาพบรรยากาศที่ได้ถ่ายทอดไว้ให้ญาติธรรมของเราได้รับชม ตลอดเส้นทางการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับว่า ในช่วงนี้ท่านธุดงค์ถึงจุดไหนบ้างนะครับ โรงเรียน โรงพยาบาลครับโรงพยาบาลต้องขอโทษขออภัยด้วยพูดผิดนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านแม่นะนะครับ เตรียมพร้อมเลยนะครับ <laughs> ลองรอแล้วก็มีนะครับ ครับคุณแม่
ไปด้วยยายมาจากพะเยา
อ๋อก็เดินข้างหลังได้เลยเด้อ
ยายเดินด้วยนะ
ครับผมเดินส่งหลวงตาด้วยกันครับเดินข้างหลังเด้อผู้หญิงนู่น
ไปเชียงรายด้วย
ครับผม มีพี่น้อง ชาวต่างชาตินะครับ
หลายรอบเลย
<laughs>
อะไรนะ รอบสองอ่ะ
รอบสองครับ
ฝรั่งด้วยฝรั่งตื่นเต้นมากไม่รู้
ครับ อยู่ประเทศไหนเนี่ยพี่
ออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลียเนาะครับผม ครับ อยู่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ได้เลยพี่ถ่ายได้เลยครับถ่ายได้เลย เข้าไปอีกก็ได้ หันมาเจอเจนีพอดี
เตยฉันนามบอก
ฮะ หลวงตาจะฉันพอดีนี่พอท่านแล้วล่ะ หลวงตายิ้มเลยครับข้างหลัง <laughs> หลวงตาท่านยิ้มเลยเจนีมารอเหลืออีกประมาณสักเนี่ยไม่กี่อันนี้ก็จะถึงแล้วหลวงตาฉันน้ำก่อน น้อยเดียวหลวงตา <laughs> หลวงตาบอกว่าน้อยเดียวนะครับหลวงตาเดินมาหลวงตามานั่งลงฉันน้ำก่อนเจนีครับ เตรียมพร้อมเลยนะครับผม ของคุณแม่จับไว้นะครับไม่ต้องยกน้ำนะครับ2 แพ็ค ถ้า2 แพ็คนี่จับไว้ได้เลยนะครับ นี่ภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับ เตรียมพร้อมเลยนะครับผม ถอดหมวกด้วยนะครับ
ยังจะไปแข่งค่ะวันนี้มาขอพร
อ๋อจะไปแข่งวันนี้มาขอพรก่อนนะครับ นะครับกำลังจับภาพให้สาวๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ เดี๋ยวไปแคปภาพได้เลยนะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับ ครับผม โอเคพี่เดี๋ยวจัดให้เลยพี่ถ้าบอกนะ
นำพอน้องสาวมาเนี่ย มากับพี่ชาย เดี๋ยวไปกราบหลวงตาที่พักค่ะ ทำวัดเย็น
ทำวัดเย็นบางคนต้องกลับมีเวลาผมตามมาอยู่วันนั้น
อยากทำหลวงตาเดี๋ยวทำวัดเย็นด้วย
ครับผม ครับผมถวายตาครับจับทั้งหมดนะครับผมทั้งหมดของที่ถวายครับจับทั้งหมด
พี่แท้ค่ะพี่ชายค่ะพี่ชาย
สวัสดีครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนมาถึงหน้าเซเว่นแล้วครับ เซเว่น เตรียมถอดหมวกด้วยนะพี่นะ ครับผม ถอดหมวกนะครับ ถอดหมวกรอรับพรนะครับผม นี่คุณพ่อท่านเตรียมตัวแล้วนะครับนี่ สวยงามแบบนี้แหละคุณพ่อถูกต้องเลยหลวงตามาคุณตาก็จะเคาะน้ำให้เรารับให้เราแล้วก็เคาะหัวให้พรเรานะครับผม นี่ท่านยกน้ำไว้เป็นสวยงามเลยครับเป็นภาพที่สวยงามครับ เป็นภาพที่สวยงาม นี่นะครับจะทำทั้งข้างหน้าที่ดูอยู่นะครับให้ทำแบบนี้ไว้นะครับ ให้ยกรอไว้แบบนี้หลวงตาท่านเดินมาถึงปุ๊บท่านก็จะเคาะรับน้ำเคาะหัวให้เรานะครับเคาะหัวคือเคาะให้พรครับ เคาะที่น้ำก็คือเคาะรับน้ำ
ยกของล้อหลวงตาครับนั่งมาได้มันต้องนั่งนะแม่เด้อ
นะครับ ครับผม สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจและฝาก ไลค์ฝากแชร์เป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับญาติธรรม
แม่ยกได้ยกไม่ยกยก
ฮะ
นี่น้ำนี่รวย
อ๋อ พี่ทหารบอกว่าลงน้ำรวยแน่นอนวันนี้ น้ำขายดีครับ นอนตะป๋องหลวงตาไปตรงไหนนี่น้ำขายดีทุกที่ครับ น้ำดื่มวิมลนะครับ ชื่อโรงงานน้ำนะครับ ขายดีขายดีเลยล่ะครับ เป็นความโชคดีของพี่น้องญาติธรรมเนาะ ที่หลวงตาได้เดินธุดงค์ผ่าน สำหรับ พี่ๆโรงน้ำนะครับหลายๆโรงน้ำนะครับ พี่น้องเรามานั่งท่านก็จะไปสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผม สาธุดังๆนะลูกนะ
เด็ก
สาธุดังๆนะ
เสียงเด็กๆสาธุนะครับ
พี่ตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพี่สวัสดีครับ
เนี่ยค่ะคุณแม่รอที่แม่นาช็อป
อะไรนะพี่
ที่แม่นาช็อปเนี่ยค่ะ
อ๋
แม่สายทองอ่ะ
อตรงไหนนะพี่
เนี่ยตรงร้านแม่นาช็อปอ่ะ
ไป เลยเดี๋ยวผมจะไปจับภาพให้ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ แม่นะชอบนะครับคุณแม่ท่านบอกว่าจะฝากเสื้อว่างั้นนะครับเนาะ ท่านมาเตรียมถวายพระไตร
ถวายหลวงตา
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เตรียมนะเก็บไว้เลยของตั้มอ่ะแม่สายทองน่ะ
ครับ เดี๋ยวให้คุณลุงตาผ่านก่อนได้คุณแม่เด้อ สิ่งไหนคุณแม่จะถวายเตรียมไว้เลยนะครับ
ครับ
ครับผม นี่ท่านจะถวายพระนะครับ
ยืนนะครับเด้อ จับแพ็คน้ำด้วยแม่ครับจับแพ็ค
จับแพ็คน้ำด้วยนะครับ
ถวายให้หลวงตาค่ะ
ท่านถวายครับ
ถวายครับหลวงตา
สั่งข้าวค่ะ
เมื่อวานหลวงตาบอกว่าก็มีพี่น้องนำแบบนี้แหละครับมาถวาย ท่านบอกนะครับ คุณแม่นะนะครับ สาธุสาธุครับผม ครับคุณแม่ ต้นไหนบ้างแม่
พี่ตั้มอันนี้ของพี่ตั้มนะ
ครับผมคุณแม่
ตั้มแล้วให้คุณหมอด้วยนะคะ เจนีด้วย อันนี้
ตัวไหนของคุณหมอตัวไหนของผม
คุณหมอเนี่ย อันนี้ของตั้มทั้งหมดเลยกับเจนีนะคะ
โอเค โอเคครับคุณแม่ ครับผมขอบคุณครับผมคุณแม่
สาธุสาธุเดี๋ยวกลางคืนแม่จะไปร่วมด้วยนะ
ครับไปสวดมนต์นะคุณแม่นะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณแม่ครับผม
อ่ะฝากให้คุณหมอด้วยนะ
ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีครับผม
คนไทยออก